ครับผม มาเอาผึ้งออกจากป่ายางก่อนครับนี่ โอ้ น่ะ ฮัง ต้นงิ้วหนามครับ โอ้ เห็นแดงๆ อยู่พุ้นครับ เห็นบ่น้อ นู่น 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 ต้นงิ้วหนาม ท่อ F20 แล้วมั้งนี่ นี่ครับ งิ้วหนาม เล่นงิ้วหนามอีกแล้ว หัวหนามพอได้อยู่ครับ ผึ้งขาวโบ๊ะเลยนี่ โอ้ งิ้วหนามครับผมนี่ หนามบ่นี่ งิ้วหนามบ่ ตัดเลย ตัดเลย หนามพอได้ครับ เดี๋ยวขอตัดฮังก่อน ฮังกำลังงามครับเลย ตัดฮังก่อน โอ้ หนามบ่ใหญ่ครับ พอได้อยู่ อยู่งามเบิ่งยากครับผม เต็มดีอยู่ พอได้สะสมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวถอนถอยลงอีก อึ๊บ ไปครับผม ลงครับ เดี๋ยวถอนถอยลงอีก งานหยาบครับผม งิ้วหนาม